สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับ pinztv นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการรีเซ็ตนะครับหรือ วิธีการลบนะครับ WordPress นะครับกรณีที่เราได้สร้างเว็บไซต์นะครับแต่ว่าเราไม่ต้องการนะครับ เราก็สามารถที่จะทำการรีเซ็ตลบ WordPress ของเราได้นะครับ ซึ่งวิธีการง่ายๆนะครับก็คือให้ เรานะครับเข้าสู่ ในโหมดของ Direct Admin นะครับซึ่งมันจะมีรหัสนะครับตามที่ Hosting นะครับ ได้แจ้งให้เรามานะครับในการเข้าระบบต่างๆนะครับ หลังจากที่เราทำการล็อกอินนะครับ username password เรียบร้อยนะครับ เราก็จะมาเข้าสู่ในหน้าของ Direct Admin นะครับ แล้ววิธีการแรกนะครับให้เรา มาดูที่หน้าของ Your Account นะครับให้มาดูเมนูของ File Manager นะครับ เราก็คลิกปุ๊บ นะครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็ไปที่ โฟลเดอร์ของ Domain นะครับ domains นะครับ Domain นะครับ เราก็คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ URL ของเว็บไซต์ของเรานะครับ นะครับปุ๊บ หลังจากนั้นให้เราไปเลือกที่โฟลเดอร์ของ public underscore html นะครับ ฟึบ แล้วก็เราต้องทำการลบทั้งหมดนะครับ เพราะเราจะรีเซ็ตลบเว็บไซต์ของเรานะครับ เราจะต้องทำการลบทั้งหมด โดยการเลือกที่เมนูข้างบนสุดนะครับ เมนูสีน้ำเงินข้างบนนะครับ แล้วก็คอลัมน์หลังสุดนะครับ ตรงคำว่า select นะครับ เราก็คลิกทีหนึ่งนะครับ พอหลังจากที่เราคลิกปั๊บ เครื่องหมายขีดถูกมันก็จะปรากฏทุกโฟลเดอร์ทุกไฟล์เลยนะครับ เราก็ทำการเลือกที่ delete นะครับ ข้างล่างนะครับ กด delete นะครับ มันจะขึ้น pop up แบบนี้นะครับ Are you sure you want to delete these files? ก็คือ คุณ แน่ใจใช่ไหมว่าจะลบไฟล์ทั้งหมดเราก็กดโอเคนะครับ ฟึบไฟล์ก็จะทำการลบทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่ Home นะครับ รูปบ้านนะครับ แล้วก็เราเลื่อนลงข้างล่างสุดเลยนะครับ ลงเลื่อนล่างนะครับ ไปที่ App Installer นะครับ ไปที่ WordPress ของเรานะครับ เพื่อจะทำการลบนะครับ โอเค เราก็ เลื่อนลงข้างล่างสุดเลยนะครับ นะ ท่านผู้ชมจะสังเกตในหัวข้อของ current installation นะครับ มันจะมี URL ของเรา เราก็ทำการลบเลยนะครับ เราให้เราไปที่ ถังขยะตรงนี้นะครับ remove เราก็กดไปเลยนะครับ กดสักครู่รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นของ removing WordPress นะครับ เราก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับ ไปที่ remove installation นะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ เรากดปุ๊บมันก็จะมี pop up อีกรอบหนึ่งนะครับ เราก็กดโอเคนะครับ โอเค เราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ฟึบขึ้นข้อความว่า the installation was removed success นะครับ ก็คือการลบของเราเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เราก็ลบเรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับ ทีนี้เรามาถึงการขั้นตอนในการติดตั้ง WordPress อันใหม่นะครับ เพื่อเป็นการรีเซ็ตใหม่นะครับ เราก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับ ไปที่ App Installer นะครับ เลือกที่ WordPress นะครับ โอเค เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงล่างนะครับ แล้วก็ไปที่ Install Now นะครับนะครับ แล้วก็ข้างบนสุดนะครับ ตรงนี้เป็น URL ของเรานะครับ เราก็ไปลบที่ WP ตรงนี้นะครับ ลบทิ้งเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กเลือกin directory นะครับ แล้วก็ให้มันว่างๆไว้นะครับ เราก็เลื่อนลงนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะตั้ง username ของเรานะครับ password ของเรานะครับ แต่ว่าผมจะเก็บไว้แบบนี้นะฮะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เราก็ใช้ตามนี้ไปเลยนะครับ ก็ได้นะครับ หรือว่าท่านผู้ชมจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ เราก็เลื่อนลงข้างล่างสุดนะครับ แล้วก็ไปที่ปุ่มสีน้ำเงินนะครับ install นะครับฟึบแล้วก็เลื่อนข้างบนสุดก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ฟึบ 100% ฟึบท่านผู้ชมลองเข้าไป URL นะครับ เนี่ย URL ของเรานะครับ เนี่ยก็จะทำการรีเซ็ตเหมือนเดิมนะครับ เป็นหน้าของ Simple Page นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ ก็คือ Hello World นะครับ เป็นหน้าแรกของ WordPress นะครับ อันนี้คือวิธีการรีเซ็ต WordPress อันใหม่นะครับ เราไม่ต้องการอันเก่านะครับ เพราะเราบางคนอาจจะสร้าง WordPress แล้วก็ไม่ชอบเมนูพังอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะทำการรีเซ็ตอันใหม่นะครับ อันนี้ก็คือวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยครับ pinztv นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย